สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแจกสูตรวิธีทำแคบหมูติดมัน พร้อมวิธีการทอดยังไงให้หนังหมูของเราพองฟูสวยกรอบอร่อย และที่สำคัญหนังหมูไม่ระเบิดไม่กระเด็นใส่เราด้วยนะคะทำเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถนำไปทำน้ำพริกกากหมูก็ได้ หรือจะนำไปกินคู่กับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำหนังหมูติดมันมาหั่นให้เป็นเส้นก่อนนะคะ ความหนาประมาณ 2 เซนหรือหั่นแบบไหนก็ได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ พอเราหั่นให้เป็นเส้นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมา หั่นให้เป็นเส้นที่สั้นลงนะคะ ความยาวเพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำหนังหมูติดมันไปล้างทำความสะอาดล้างหลายๆรอบเลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ สำหรับหนังหมูของเราสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาใส่ในชามผสมไว้เตรียมที่จะปรุงรสกันค่ะ ส่วนผสมอันแรกที่เราจะใส่ไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำส้มสายชู 2 ช้อนแกง การใส่น้ำส้มสายชูลงไปจะทำให้หนังหมูของเราตึง เวลานำไปทอดจะได้พองฟูนะคะ ที่สำคัญจะไม่ระเบิดไม่กระเด็นใส่เราด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชา ตามด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนชา ทำการนวดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ สำหรับหนังหมูของเราก็หมักครบเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตั้งกระทะใส่หนังหมูลงไปนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป 400 ml ขั้นตอนนี้เรียกว่าการต้มหนังหมูนะคะ จากนั้นเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมา ใช้ไฟแรงในการต้ม การต้มหนังหมูจะช่วยลดการระเบิดและก็การกระเด็นของหนังหมูด้วยนะคะ ค่ะหม้อของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะหมั่นคนหม้อเรื่อยๆค่ะ ประมาณ 2 นาทีคนครั้งไม่ต้องคนบ่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำงวดลงค่ะ สำหรับน้ำระเหยออกไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันหมูไหลออกมาแทนค่ะ เดี๋ยวเราจะปรับไฟ ใช้ไฟอ่อนในการเจียว ระหว่างที่เราเจียวแล้วก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลา เพื่อให้หนังหมูของเราสุกอย่างทั่วถึงนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ จะไม่มีเสียงระเบิดของหนังหมูเลยค่ะ เมนูนี้ก็ทำอย่างเดียวก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างนะคะ ได้ทั้งแคบหมูไปทาน และก็จะได้น้ำมันหมูไปทำอาหารค่ะ สำหรับหนังหมูของเราก็เหลืองใช้ได้แล้วนะคะ วิธีสังเกตค่ะ เราก็จะสังเกตตรงหนังหมูนะคะ เขาจะมีความพองขึ้นมาเป็นจุดสีขาวๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแช่หนังหมูไว้ในน้ำมันประมาณ 2-3 ชั่วโมง เพื่อให้เย็นสนิท ถ้าใครไม่มีเวลาก็แช่ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครมีเวลาเยอะก็จะแช่หนังหมูไว้ในน้ำมันประมาณ1คืนก็ได้นะคะ เพื่อให้หนังหมูของเราเย็นสนิทค่ะ ค่ะสำหรับหนังหมูที่เราแช่ในน้ำมันครบเวลา1คืนแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปทอดนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะตักหนังหมูออกมา ทำการแบ่งทอดสักประมาณ 2-3 รอบ ถ้าเราทอดเยอะเกินไปจะทำให้แคบหมูของเราฟูเต็มกระทะค่ะ น้ำมันที่ใช้ทอดนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันเดิมเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะจุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟแรงในการทอดค่ะ สำหรับน้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักแบ่งหนังหมูใส่ลงไป ใช้ไฟแรงในการทอด ระหว่างที่เราทอดแล้วก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลา เพื่อให้หนังหมูของเราโดนน้ำมันอย่างทั่วถึง และจะทำให้หนังหมูของเราฟูกรอบแบบนี้ค่ะ การใช้ไฟก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ไฟต้องถึง ถ้าไฟไม่ถึงจะทำให้ หนังหมูของเราไม่ฟูไม่กรอบค่ะ ค่ะสำหรับแคบหมูติดมันของเราก็เหลืองกรอบฟูได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ใช้เวลาทอดประมาณ 2 นาทีครึ่งด้วยไฟแรงค่ะ จากนั้นเราก็ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำแคปหมูติดมัน พองฟูสวยกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ